วันตาเจ้าอยู่แห่งไหน
เอ้ามองมองไป
เฮ้ยเฮ้ย
ขวัญใจละทำไมไม่มา
อพี่หลอกให้น้องมารอโทษน้อยยายทำกันได้
ชัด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 
เป็นละเพอเหตุอันใด
อาจาจาจา
อัลว่าเป็นละบ่เหตุอันใด
เป็นละเพอเหตุอันใด ช้ำใจละจดหมายพี่ซอ
อ๋อ
ตา
โอ๊ยโอ๊ย
จดหมายพี่ซอ
ระวังไอ้เราระวัง
เอาสองนั้นเป็นห้องพี่
ชัดชัดชัด
สองนั้นเป็นห้องพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นห้องไร ปืดอ่านดูข้างในเป็นว่าซองจดหมายประเดี๋ยวหูปวาง
ซองซองซอง
แต่น้องหัวใครละไม่มีป้ายแขวนหอรูปอ้ายกะหลอดสีท่าดอใหญ่ๆ
ก็ไอ้จะเอาตัวพี่ก็กลัวน้องมันมองผมจะยอกตึงสองเพื่อมันเป็นน้ำเลี้ยว
ไอ้อะ เล้าเล้าเล้า
ไอ้เหลาไอ้เหลา
เหลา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 
เดี๋ยวจะเจอแนนซี่เมืองพาน
เอา
เอออยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
อันนี้แนนซี่เมืองพานกะ
ตึงสามตึงสี่จะเกาะคอสาเวลอีนายน้องแก้วเขาซับเป็นสาวจี
อาชา
ชื่อ
อันเนื้อเย็นนะน้องเป็นแฟนใคร
ชาชา สู้มันลูก
ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดี
อาชาชาชา
จะไปลองฮิปปี้ฮิปโป
ชาชาชา
อาจจะไปลองฮิปปี้ฮิปโป
จะไปลองฮิปปี้ฮิปโป
พระแสของนิโกมึกกะคาอี
อุ้ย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 อ้าอ้าย
มันบอกหัวจักไอ้บอกหมอกนะ
โอ้เอาแค่หล่อมาฝากอะไร
โอ้โหโอ้โห
อย่าให้เธอได้กี่
อาชาชาชาเฮ้ย
แค่หลอกแค่หลอก
ผักมีวิตามิน
อาชาลาลาเอ้า
อามายาตอกี่คอแพ้
ขอแพ้
โหเอาแค่หล่อมาฝาก
อาชาลาลาเออ
มันไปยาอันโอ
อย่าละให้เธอแค่เละ
โอ้โอ้ไอโอ้โอ้ไอโอ้
โอ้ยโอ้ย
แก่ขอเธอจะแด
แดนอย่างใด
เออ
แดนละบสีคอ
ว้าแครอทแครอท
ขอบคุณเจ้า
นอนในอีเหล่ามันก็ไปพระนี่มันก็ไปยาเขาภาษาละไทยเป็ดที่ยุบนมเถื่อน
จ้า
ของปี้มันก็ใหญ่ของน้องมันก็หลวงใหญ่เต้าสะตวง
เอา จ้า
โอ้ไหน
หลวงเต้าหน้าปีน้อย
โอ้ โอ้โหเราใหญ่แท้เฮ้ย
สู้มันลูกอย่าไปยอมกันมัน
ได้เจอสักทีจะปะหีงอกหีย้อย
ว้าย
บ่าวน้อยไอ้จ้างจะเกยหัน
มันย้อยกะ
อันละวะ
พอตั้งนอกที่มันบ่ปอเต้าใด
จ้าจ้า
ที่พอตั้งในที่ได้ตึงหนาตึงงา
โอ้
ไหนตั้นเนงไอ้มาพอมาแยงพอหิมปากไอ้ปี
โอ้ ว้ายชัวมาเตะอย่างนี้
เอ๊เป็นเศร้าๆมัน
ไง เป็นพญาเฮาอย่าปังบนหมอเป็นจังซอลองอจังปีอย่าเอาคนน้องอย่าเอาคนปี
เอ็นเหรอ
รุ่นนี้อีปีมันใหญ่
อีปีว่ะ
เห็นกำไอ้พ่อตั้งผัวไอ้พ่อตั้งห่าง ตัดเครื่องกลางนี่ได้ตึงหนาตึงใหญ่
วันนี้ชัยวัดละแหงไอ้ก็ตึงดีก่อนว่ากันหีมาบ้าบ้าดีแถมชอบ
ว้าย สู้มันนะสิสู้สู้
อันนี้เป็นสามาเป็นสีอันนี้เป็นหัวกำงำนะจะเข้านะไปฟังแล้วมันจะไปเป็นอย่างนะละพอ2504
504
ก็ดนตรีมันจดเมื่อวาน
อาจารย์
ละเมื่อคืนละเขาเยียละบัดตอน
มา
ละเมื่อคืนละเขาเยียละบัดตอนเขาว่านี่ออกเมื่อวันเขาว่ามอนหอนที
ไอ้หยอกกันยังไง
หยอกเล่า ละถ้าแม่ขาโป๊กถ้าโป๊กขาควายสู่จะหีบน้ำลาย
เอาอย่านะ โอ้ยานะ
ออกออกเข้าเข้า
อุ้ย
เดี๋ยวใช้วัดจะเป็นเสียงอย่างควายเสากะเด้งออกกะเด้งเข้านะเหือปุ๊กนะเหือเด้ง
สู้มันลูก
อันนายน้อยก็ตัวปอใจได้ง้างสอยง้างสอยลักก้มห่อก้อยอันนี้มันอย่างดำผุด
มาสวันนี้ประวังเริ่มวันรวยการข้าตายย้อนหวยกับมือบรรลือเล่าไว้
โอ้ ระวังนะเมื่อ3 เดือนนะ
บอกกลัว
ไอ้ถอยไอ้ถอยไอ้เรา
เราบอกพอใช้วัดปีอายก็มือบรรลือเราไว้มันจะไปเป็นยัง ดีใจแล้วไม่มีใครเท่า เกิดเป็นสาวมานอนหนาวทั้งวัน จากไปละสวีวีวี
อ้าว
อาจากไปละสวีวีวี
หากบุญเรามีคงจะได้จอดกัน
เอาถ้ามาโจทย์ถ้ามาเฮ้ยมาเราเฮ้ย
จะไปยังอันนะเตรียม
สู้ สู้ไปเลย
ให้เราใจนะเรา
ถ้าเจ้าละเป็นสาวเจียงใหม่แต่บ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
เอามาเอามา
ถึงวันละมีบ่าวมาแอว มาอู้มาเสียวชื่อไอ้ยินเราหัวล้อ
โอ้มันเฮามันเฮาไปเอามัน
สักคืนก็ตอกป้อปะจนป้อบืนจะเป็นสองสามคืนบ่มีต่อปู้แม่อู
จะห่างในมันก็ยกอกสัวจนปนมันลักพอหัวนม เป็นกะโลกบะเบ้า
อ๋อมันเป็นสาวไม่นมมันหมอออกกี่ตะลูก
ของปลอมของปลอมอย่างน้องเกสรนี่งามใบงามแง้วหากเล็กพอแห้วก็ยังเปิ้นตำละบะเขืออะบะบดบนละบดบดบะบะละอะยังกันนะละบะบะบดบดอะบะบดบดละบดบดบะบะละ
อะยังกันนะละบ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 ะ
ไอ้หลดไปก้อยไอ้นึกว่ากะบะยัง
อะยังเจ้า
ไอ้หลดไปก้อยไอ้นึกว่ากะบะยังโอ๊กปวดโหทำมักเป็นตำบะเขือบะบด มีแฟนละอย่างเราน้อง คนที่หมายปองมีไหมเราเอ่ย
ไผ่นะ
สาวสาวอวบอันอย่างนี้ได้เป็นแฟนพี่จะจูจีขึ้นหู
ไอ้ยังเดาเด้อเดาเด้อก็นะฮะ
เป็นไรแล้วเฮ้ย
สัวจุด
เฮ้ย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 
ห้างตัวมันก็ยกอกสัวจนปนลักหอหัวนมอย่างลูกอมคูกา
อินเราก็อยากเจอ
ชัยวัฒน์ก็อยากเจอ
เขาว่าใหญ่เหลือเธอ
หาก็เจอมาแล้ว
โอ้ยแล้วการก่อนประกาศนะเนาะ
การเด้อประกาศ
เข้าไป
ตามบอกอินเหล่าเป็นนี่ใครตาสาวแวว ฮักแล้วตัวจะไปหนีเอาจำปูนพี่เจ้าจำปา
จำปา
จำปาละน้องเจ้าจำปี
สี่นางสะอางโสภี
เอา
สีนางสะอางโสภี
ไอ้ฮักพันนี้
มาดองผู้ขี้ฟังค่ะ
โอ้
โหเจอน้องหาเป็นไร
ตาเพ่งลึกบ่อย
แม่ให้มา
เอ้าแม่ให้มา แม่ให้มา แม่เราให้มา
แม่ให้มา
แม่ให้มา แม่ให้มา แม่เราให้มา
ไม่ให้ใครละให้พี่ดีกว่า เตอเมื่อราคานี่ใหญ่ละเพนเข้าคู่
ใหญ่เพ่ใหญ่เพ่ใหญ่เพ่
อนารีฮันนี่กับสาวจีแนนซี่กับสาวจี รุ่นนี้หอยบะหมี่ซอบกอซอบกอ
ฮีฮีฮีละฮะใครได้เป็นกุยฮะจะเอาเสียบคุยยังมาเสียบลูกจิ้น
ว้าย
สุมาโต
อ๋ออย่างสาวปัจจัยปากดีข้าติดได้ปาก
อันนี้นะชงอันนี้งปิ้นอันนี้งหลอกลิ้นอันนี้สามีก้าหมอย สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด
สวย
สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยหน่อยก็เจ้าแม่น้อยว่าจะปือชิ้นก่อย
อันละวา
อีหมอยดำพึด
ขัดจังหวะนะมาเพ่มาเพ่เข้ามาจับแงบมันน่ะ
เข้ามาชื่อเว้ย
โอ้ย
เห็นไรเว้ย
รู้เอาไหมเอาไหม
ให้เอากิ๊กละกะลิกละมาเพาะกะทิดกันเหียสัก2-3 วันให้มันเปลี่ยนก่อนอ้อมล้อมนายกกาฟังคำละขึ้นมากายต้องให้กระเปงละอ่อนละก็ฟังคำนมใหญ่ ละบุญดีวันนี้นะมาซอก่อนว่าฆ่ากัน วันหน้าบะมีละแฮบะแม่เงียมเตือ
ชัยวัฒน์มาท่ามาปากดีที่คิงมั่งคิงมียอดบุญหีกุมไว้
ไอ้ถอยไอ้ถอยไอ้ถอย มาเจอไอ้ชนบท
เยี่ยมไปเลยเวลิกุด
กินตั้งหัวหัวตั้งใต้สู่เป็นป่อใจข้าตึงบะกู สายบัวสายบัวเจียมเนื้อเจียมตัวละคันมากจะมา คืนนี้ไม่สี่ก็ห้า
อัลลาวะ
คืนหน้าไม่เจ็ดก็แปดก็ของขิงเขามาเฟดขิงมาต้องเข้ามา
อ๋อโล
เอา
แฝดเลยก่ะ
เอาแฝดเลย
โอ้โห คิดละเสียวเนาะ
สายบัว สายบัว เกียมเนื้อเกียมตั๋ว น้องจะนั่งอา
ไว้
ก่อนคิงเขา สู้แล้วหาก็ตา ตั้งกลางขอคะแนนอย่าไปเหี่ยว
อายขลำเหี่ยว
หน่อเฮา มาไอ้ชัยวัฒน์ มาไอ้อินเหล่า อ่อนอย่างบอนเผา อ่อนอย่างบะเขือลูก
อันว่าตึงวันนี้ เมืองร่ำเมืองรวย มันก็ย้อนบุญคอย ไอ้เหล่าล่อนล่า
กูขี้ฮะนี่
ตืบปืบ
อ๋อ
จะเข้าอยู่ในหี อยู่ปี้อยู่ในห้อง
โอ้ หนี หนี มึงหนี มึงหนี
จะเปิดป่องสองหี เป๋นก๋านเป๋นงาน หากระตึงบัดเนี้ย
สู้มัน
จะจะก็จะ จะว่าดีก็ดี นี่ เจ้าแม่นี่ กันมือสลิดบ่ดี หาจะนั่งดีแตก
ฟัง ฟัง จากการแล้วประชุม ประชุม
ประชุม ประชุม
ลูกสาวไทยสิมางามอกแอ่นนะ แก้มแดงๆ ชมพูอ่องตอง คนดีเมาฮัก
บอกได้
สี่คน อี่น้องมาติเสียที อี่ปี้บ่มีกู
อี่ปี้
ว่ะ อี่ปี้ว่ะ
นอนในยังมาเต็มอก ยังมาเต็มใจ๋ ให้มาผ่อตังใน นึกว่าห้องเหมืองฮ้าง
อย่างไอ้อินเหล่า มันสลิดบ่ดี จะแตกหัวมุดหีบหันนะปี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
แปด เก้า 10
โอ้ ไอ้เหลาแหว่าเลย
ไอ้เหลากั๋นเนาะ
นี่ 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 เข้าใจ๋ลุก เข้าใจ๋ลุก
วันนี้ขอประกาศชัยชนะบ้านสันดอนแก้ว
จ้า
ย่างซอป้อจายก๋านหีโมะแล้ว
ไอ้เหลาลุกเลยเหลา
โอ้ มันมาลุกไว้
โอ้ หาว่าลุกบ่ได้หมอ
นอกแตะนอกว่า
โอ้ นี่นะ ดอยเนี่ย เอา
เอาละ เอา เรื่องใหญ่
โอ้ย เรื่องใหญ่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหลา
ไอ้เหลา
ไอ้เหลา เอา
เอา โอ้ย เอาละ มันโง่มหน้าอี่แม่เฮ้ย ยังไงน่ะ
ไอ้มันจะต๋าย ไอ้มันจะต๋าย มันเอาหน้ามุกขี้ดิน
เอาหน้ามุกขี้ดิน มันจะต๋ายปิ๊
เอาละ ปิ๊นละ ปิ๊นละ ไป เหลาปิ๊นก่อน
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันรอดเลยเหรอก้า
โอ้ อ้าปากป้องๆ
เอาละ
นะ
อ่ะ
เอา ไอ้แม่
เอา
สาธุ สุมาสวัสดิ์สวาเนาะ โอ้ เจ้าตี้เจ้าแดนเตวบุตรเตวดา
สาธุ
ตี้ สาธุ ข้าเจ้าเล่นตะกี้มันเป๋นก๋านแสดงบ่ได้
แสดง แสดง เอา อย่า เอามันโป๊กขึ้นบ่
อ๋อ น้องฟางคำเหย
อะหยังเจ้า
แม่ครูปี้พนีสอน
ว่าใด
กันว่าย่างซอป้อจายเป๋นลมก๋างหามจะอี้นะ
เจ้า
หื้อสู่เขาปกมันขึ้น ปกมันขึ้น
ปกมันเลย
ไอ้มาจ้วยน้องเลย
สู้นะกะ ปกดีๆ
ปก ปก เอา เนี่ย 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 หนีก่อน ปี้ขออู้มันก่อนเนาะ
โอ้ย โอ้ย
ปี้ขอถามมันก่อนเนาะ
เอา ถามมัน ถามมัน ถามมัน
ไอ้เหลา ไอ้เหลา ไอ้เหลา
โอ้
โอ้ย ใหญ่น่ะ
โอ้ ลอกลิ้นเนี่ยฮะ เอาละ ลิ้นจุกปาก
เดี๋ยว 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 ขออู้มันก่อน เหลา เหลา เหลา
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เหลา
โอ้ย
เหลาเฮ้ย
ไอ้เหลา
มันลั่งใจแดกอะ เหลา เหลา โอ้
ย เอา ยะใดนะปี้พรรณี บ่าเดี่ยวเนี่ย
เอา ยะใดมาเนี่ย
อะไร ยะใดน่ะ
หาจารย์จ้วยมาเลย
นะ
ยะใด
มันมีก้าน้องฟางคำ จ้างซอเจียงดาวคนเดียวจะจ้วยไอ้อินเหลาหื้อมีชีวิตรอดได้
ยาดมยาหอม
อดเอาลูกเหย
ยะใดเจ้า
อ้าขาควบ
อ้าขาควบยังใด
บ่าเดี่ยวนี้ลมมันล่อง
ลมล่อง
หื้ออ้าขาควบแล้วเตะขามันลง
อ้าขาควบเตะขามันลง เอาตังใดตังหน้ากะ
เออ เอาควบ ควบ ควบ ลูก ควบ
ควบยังไง
โอ้ย เข้าใจเว้ย
ย่า ย่าย่า
เฮ้ย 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 ออก ออก ออกก่อน ออกก่อน ออกก่อน
ยังไงอ่ะ
หน้ามาตางเพ บิดหน้ามาตางเพ
อ๋อ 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 โอ้ย เออ ยังไง ยังไง
แล้วหื้อน้องฟางเนอะ
เจ้า
น้องฟางเตะขามันลง
เตะขาลง
ปี้พรรณีจะหื้อสัญญาณ
โอเค
นับหนึ่งถึงสาม
นับหนึ่งถึงสามเนาะ
ปี้น้องบ้านเฮาจ้วยกั๋นนับเด้อ
จ้วยกั๋นนับเด้อ
หนึ่ง
สอง
สอง สาม ไป
เหลา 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 ไอ้ได้พ่อง
ดัก ดัก อีแม่ดัก อีแม่เขาดัก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฟังมาก่อน ฟังมาก่อน
อะยัง ยังหากยังกิ๋น เหลือกิ๋นซอลอดหอก่อนนะ
อ๋อ บ่าเดี่ยว บ่าเดี่ยวขึ้นปืนแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ย อันนี้
อะ อย่างก้อยแม่ อย่างก้อย
เอาหีดมเนี่ย
ฮะ มึงไปเนี่ยอย่างอั้นน่ะ
โอ้ย อันนั้นมัน หากับว่าเกยอู้เกยปะอีลำเหลือมานี่เฮ้ย
โอ้ย ไห้แหมหาคิงจะไห้เนี่ยอย่างเพื่อนเหย
เอ้ย อันเนี้ยกับห้องหีสามแดด
โอ้ย
โอ้ย อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหลา เหลา เหลา ว่าเนี่ย
ตะกี้ไอ้ปะอะหยัง
โอ้ ไอ้หลับฝันน้องเหย
ไอ้ฝันว่าใด
ฝันไปแอ่วหาผีปู่ย่าว่ะ
โอ้ ปะผีปู่ย่าตวย
ผีหลอกไอ้ ฮะ
แล้วมันอย่างไง
โอ้ ถ้าเป๋นผีเก่าผีเมิน สวยเหี่ยวเหีย
สวยเหี่ยว
ครับ
เอา แล้วลักษณะมันเป๋นจะใดไอ้
ให้เป๋นคนเฒ่านะ อายุ 95 แล้วเนาะ
โอ้ ฮู้ได้ไงว่า 95
ก็เขี้ยวมันมีซี่เดียว
แล้วมันอย่างไง หน้าขาว หน้าดำ หน้าแดง
หน้าดำเว้ย
อ๋อ สงสัยมันจะอยู่ซุ่มมืด
เออ ถ้าอย่างแม่นเนาะ เฮ้ย ไอ้ปะกั๋วเลยนะ
อ๋อ บ่ถ้ากั๋วไอ้เหย อันนั้นมันจะปกห่มไอ้
ว่าอันกา
เจ้า ไอ้คืนมาได้นี่ก็ย้อนผีปู่ย่านั่นเนาะ
ไอ้หลับได้กี่วันนะบ่าเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ ได้ชั่วครู่
อ๋อ สักกำนะกะ เจ้า จบหล่อมนะกะ
เจ้า
ใครผี โอ้
อย่างก็แม่ อย่างก้อย
นี่มันเจอสามแดด แดดเดียว
เจ้าอย่างแดดเดียว
ผีแดดเดียว
ปอ ปอ ไอ้เหลา
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พอนี่โห
ถ้าซออย่างนี้นี่นะ บ่ได้มาย่ำสันดอนแก้วซ้ำ สูมอกสูมาเปิ้นเหีย
เออ สูมาเปิ้นเหีย
สูมาเนาะ สูมาเนาะ
ไป ตั๋วเป๋นป้อจาย ตั๋วขึ้นก่อน
ขอสูมานะแม่เนาะ
ขอสูมา ขอสูมา
เฮ้ย มาเต้นม่วนๆ เด้อ
สูมาเปิ้นเหียเหลาเฮ้ย
ก็จะขอสูมาปี้น้องมาปอย หัวล้านหัวอ่อย หีมวยล้นล้น
มันลูกหมดแล้วบ่เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไปแย่มัน ไปแย่มัน
หน้าเซอะ หน้าเซอะ หัวสุดตี๋นไปแหมแย่งแยะ
โอ้ย บั่นหลวง
ป้อบ่สั่งแม่บ่สอนกะอินเหลา
เนี่ยอย่างพันนี้
ก็เปิ้นก็จะแย้ง แล้วเปิ้นบอกว่าสูมา สูมา
ฮะก็สูมา ฮะก็มาฟังแม่เลี้ยงนะหีเด็ดเดียวเนี่ย
นี่ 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 ฟังนี่น้องฟางคำนี่ลูกศิษย์พระครูอุ่นเฮือน อุ่นเฮือนหงส์ทอง ฟัง ฟางคำ
เอาฟังแม่ญิง ฟังแม่ญิง
หงส์ทองประคองศีล
ไอ้เหลา ใจ๋เย็นๆ ฟังเขาว่าก่อน สูมา สูมาไปเลย
ฟังเน่อเหลา ยิ่งฟังเน่อ
ยังบ่ซอเรื่องวัด สูยังบ่ซอเรื่องวา ตั๋วเจ้าบ้านหา พะลำปุกเพ
โอ้ ไอ้ห่าได้ก็ได้บ่เฮ้ย
ไอ้ชัยวัฒน์ ไอ้ชัยวัฒน์เขาบุกน้อง
หาว่านะ บ่ได้ลูกนี่มินิเบิร์ด
มันไปตอนแปรพักมาได้บ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เอา แล้วบ่าเดี่ยวแลงมาแลงมา เฮาอีเปิ้งไผบ่าเดี่ยวเนี่ย
เอาไปลายแล้วบ่หาว่านะ
ปี้พันนี้
ฮะ
ก็ตั๋วนะก้า
อ๋อ
เนี่ย มันเป๋นแต่ตั๋วนะก้า เอ้า เหลือก้าตั๋วนะเนอะ บ่าเดี่ยวเนี่ย เอ้า ซอดีๆ เออ ขอตั๋วไปแม่ครูเขา
อ๋อ ตั๋วเป๋นหัวหน้าทีมอะวันนี้
เอางี้ดีกว่า น้องพันนี้อย่าสูมา เอาเนาะแม่เนาะ
สูมาดีๆ
เจ้า
เจ้า สูมาเต๊อะเนาะเจ้า ในฐานะตี้ข้าเจ้าเป๋นหัวหน้าวง
เจ้า
ลูกน้องป้องไปทำผิดจะได้ก็ต้องขอสูมาตั๋วเอง
ถูกต้อง
ฟังเน่อปี้น้องสันดอนแก้ว ป้อเจ้าบวชเป๋นตุ๊มาแล้วหลายปี๋ ไปพบพ่อแม่ชีป่วยหีอาบน้ำ ละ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  โอ้
ปี้พันนี้ อ๋อ นี่หัวหน้าหัวเนา
น่าจะเมือแล้วเนอะ
หัวหน้ามาได้
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ
เอา แล้วหื้อใผสูมา
เอา
ขอสูมาดีๆ เด้อ พันนี้เปิ้นจะได้แย้งหั้นน่ะ โอ้ย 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 อ๋อ ก็ปี้น้องเปิ้นก็รอฟังหั้นน่ะ โอ้ย
มีนิ่มโคนนี่แม่
เอ้ นี่ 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 นี่
มีนิ่มโคนไอ้นี่ ให้ลวกละหมู
ไอ้เนี่ย
น่าจะ
ไอ้เงาเงาเนี่ย
เอาแต่แต่เนอะป้อมัน
เอาแต่บอก
เอาแต่แต่เนอะป้อมัน เจ้า เจ้า
เอาแต่เลยปี้น้องเนอะ
ขอ ขอ ขอ
ขอแต่แต่เนอะป้อมัน
สิบนิ้วจากซอก็เอกขอสูมา ปี้น้องเอางา มีมอยล้อนล้อน
อะหยังก็แม่
มันหล่นหมดแล้วเจ้า
ชนะเลิศ MVP ไปเลยค่ะ
เดี๋ยว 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 ฮะ ซอผิดกะบ่ะ
ผิด ผิด เอาผิด
ซอผิดบ่ะ โอ้โห ฮะ สุมา
โอ้ ไอ้เหลาใหญ่ๆ บ่าเดี่ยวเนี่ย
มึงเขานี่นะ ซอแต่ว่า แต่ว่าไปยะอี้โหก็ ขอยกนมเลย
เอาแหละ เอา อย่าสู้ละเหลา
ไปอย่างนั้นแม่เคยหำมาจะบ่ตื่น
จะยุบหยัง จะยุบหยังเหรอ
โอ้ สันดอนแก้วนี่นะ ม่วนไก่แม่นี่คนเดียวเนอะ เอาอี้ เอาอี้ เอาดีๆ ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราจะฮ้องเพลงเปิ้นเต้น เอาเพลงอื่น ไอ้เพลงอื่น
ครับผม
จ้า มา ไป ไป ไป
บ่ตื่นดอง
ยังมาแล้วเด้อ
นี่ปอนะ ปอนะ
ท่านแน่ยังมาแล้วเด้อ เอาใหม่ เอาใหม่
นวลนุ่ง
เซ้ย
นี่ตอนนี้กำลังจะติดไฟฟ้าแสงสว่าง
เซ้ย แล้วก็อย่าฟังละปี้น้องตังหลาย
อี้กับคนหลวงอะ
นะตึงใจ๋ละป้อเฒ่านะแม่หม่อน จะขอสู่มาตึงเด็กขา ละอ่อนละเตื้อเป๋นกำซอ บ่ดี วันนี้นะมาเล่นเอาตี้บนกลางผาม กั๋วกำบางงามเปิ้นจะลักละจะหนี วันนี้นะชัยวัฒน์นะกับอี่น้องนะบันนี้นะก็ขอสุมาเฮียก่อน
ทีมงานจ้างซอ เอาศิลปิน ตึงจายตึงญิงได้มาซอฮับกล่อม สุมาป้อเฒ่าแม่หม่อน ขอฝากจ้างซอ ทีมงาน พันนี ชัยวัฒน์ แนนซี่ เกสร ฮักมันลูกมันหลาน ขอฝากอินเหลา
เหลาตื่นแล้ว
บางคำเตื้อหน้ามีงานละได้ปะกั๋น
ตื่นแล้ว
ขอฝากจ้างซอเป๋นลูกเป๋นหลาน มีก๋านมีงานเฮาได้มารับใจ๊ ลูกจากจังหวัดเจียงใหม่ วันนี้มาแอ่วอาบกะพะเยา เป๋นว่าแม่ใจ๋เปิ้นม่วนขนาด มีงานประกาศ ตึงบ่เงียบเหงา ได้ตึงฟังคำ ได้ตึงอินเหลา ชัยวัฒน์พันนี ขับกล่อม
ก่อนบ่เล่นก็มาเติงบ่หนัว บอกว่าเปิ้นใค่หัว เนาะศรัทธาปี้น้อง เอาใจ๋ตึงป้อเหมาะแม่หม่อน เอาม่อนหายง่อมหายงาน ขอสุมาอารามข่วงแก้ว เตื้อว่าแล้วมันได้สลัม แต่พ่องเล่นพ่อง ขออภัยอย่าไปจาง อย่าได้เป๋นกำสอน
ละก่อนตี้งาจ้างซอเฮาจะเลิกจะลา ละจะขอละเอาใจ๋ศิษย์สาวชาวบ้าน กำเดียวกะจ้างซอจะม่วนกั๋นนะกะงานละไอ้จะจัดเสียงเพลงหื้อฟัง จะขอละตอบแทนกลุ่มตัง นะแม่บ้าน จะเต๊อะนะเวิกบ้านออกมาเต้นนะก๋างทาง ขอกั๋นละมาเต๊อะ ว่าจะเอาเพลงอะหยังก็เดี๋ยวจะจัดหื้อฟังนะ แหมนารอบ น้องเกสรซอสักหน่อยเหรอ อยากฟังเสียง
เกสรได้มีแฟนหรือยัง
ยัง ยัง
ขอบคุณทุกก๋ำลังใจ๋ตึงญิงตึงจายตี้ได้เอาตังค์มามอบ
หวาน
บ้านเฮาตึงใจ๋สปอร์ตมาอยู่เป๋นกู้ จ้างซอ ควายดำมาลักยำเจื้อก ควายเผือกมาลักยำบ่อ มาอยู่เป๋นกู้ ทีมงานจ้างซอ อยู่เป๋นหมู่จ๋นค่ำ
จะขอขอบคุณป้อกำนันวิทย์ พุทธิชัย ปอจะลาไป ยังบ่ได้ของฝาก จ้างซอปอจะเมือ จะจากแล้วมีในคุณป้อกำนง
กำนัน กำนัน
อ๋อ ป้อกำนัน จะแจกรางวัลละเมตตาขวัญถุง มาเดียวแต่วันจ๋นป้อค่ำลง
แสดงว่าแปลว่าพะเยา
ขอบคุณเจ๊ดาวมาร่วมเป๋นแดนเซอร์
ขอหื้อมีเงินล้านเงินแสน หื้อมีสายแขนสายสร้อย เอามาปั๋นมาวินบ่าวน้อย ขอบคุณเอฟซีตัวยง ขอขอบคุณเน่อครับ ตี้ฮักและเมตต๋าผม จะเก็บไว้เป๋นขวัญถุง ตึงบ่ซื้อขนมเซเว่น
ขอบคุณกับปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจายมาเต้นกั๋นในเต็นท์ เยียะกั๋นหลาย มันจะก๋ายเป๋นเล่น กำเดียวยังมีเสียงเพลง
เจ้า ช่วงสุดท้ายเนาะ
เอามาแถมในรอบปิดท้าย จ้างซอตึงบ่กั๋วเกรง เพราะว่าจะเอาเสียงเพลงมาปิดท้าย ปิดรอบ
ก็ในช่วงสุดท้ายรายก๋านเสียงเพลงมันๆ อ้ายเขาจะขอมอบ เฮาว่าจะจัดแหมมารอบเอาใจ๋ปี้น้องแม่ใจ๋
เจ้า
จ้างซออ้ายจะลาจะปิ๊ก บ่ใจ้หมู่เฮาจะเป๋นใจ๋ไก๋ ร่วมสุดท้าย ป้อใจ๋จะมีเสียงเพลงม่วนม่วน
เอาช่วงสุดท้ายของทีมงานนะเจ้า ปี้น้องมีน้ำจิต จ้างซอมีน้ำใจ๋ คณะกรรมการเปิ้นปั๋นน้ำยาล้างหัวเทปหื้อจ้างซอเนาะ เอ้า ช่วงนี้เสียงเพลงในช่วงสุดท้ายของทีมงาน